ยิ้มจะทำจักรยานลูกชนิดนี้
อ่ะ
ให้เป็นส่วนหนึ่งเดียวกับจักรยาน
พ่อว่าไงคะพ่อ
ขับไม่ได้หรอกหลุด
เอ้า
เอาไปลองดิ
ภูมิใจ
อย่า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 โม้มากปั่นดิ
พ่อเลยดีฝ่า
มันจะล้มนะ
ไม่ล้ม
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อลองเลยทุกคน
สวยขนาดนี้นะพ่อเป็นคนเปิดสิ
นี่นะ
อ่ะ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 นะอ่ะนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel มีช่วงไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีช่วงเลยนะ
บันเจิดไง
บันเจิดเหรอ
จักรยานกลับมาแล้ว
แล้วโบโยชิแลบไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อนี่แลบเหรอ
ใช่เอ้าเปิดหน่อยเร็ว
เออวันแลบ อ่ะสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โบชิ
หนักนะมึงอะ
แต่ได้
เดี๋ยว ถืออะไรมาเนี่ย
วิ ตายละเปิดเผยความจริงแล้วกู
เออ
โอ้โหไหนๆล่วงอย่างนี้แล้วก็ต้องหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยแล้ว
เออ
แต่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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูเก่งกันนะเนี่ย
นี่ คุณมีความสามารถหลายอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูนี่มันจักรลิ่งเก่าเลยเนี่ย
เออ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนเห็นในนี้แล้วใช่ไหมครับ
อย่าบอกนะ
มันคือลูกเทนนิส
จะมาเล่นเทนนิสโชว์
ถูกต้องผมเนี่ยสอนพาราดอนมาเล
อ้าว เออ โบ
ย
เออ
อีหยังวะ
นี่เล่นขนาดนี้ยังทำงานอยู่ไม่สนใจเลย
เออ
ยังนิ่งอยู่อีก
ยังยัง
ใส่จะเอื้อมกับบันเจิด
ไปเล่นใกล้ๆดีกว่า ไปเล่นใกล้ๆนะ เจ็ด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  เจ็ดเจ็ด
มึงจะมายุ่งอะไรกู นะ
พ่อเห็นอันนี้ไหมลูกเทนนิสพ่อเชื่อไหมว่ายิ้มสามารถพัฒนาลูกเทนนิสเนี่ยให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรยานได้ขอจักรยานคันหนึ่งนะโอเค
เดี๋ยว พ่อยังไม่ได้บอกอะไรเลย
เอาอันนี้ได้ไหม
มึงจะไปทำอะไร
ยิ้มจะทำจักรยานลูกเทนนิสนี้
อ่ะ
ให้เป็นส่วนหนึ่งเดียวกับจักรยานพ่อพูดมาว่าพ่อโอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวทำให้ดู
มึงจะเอาเทนนิสมาเรียงเป็นล้อจักรยาน
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็มึงถือมาอย่างเงี้ยแล้วมึงบอกก็จะมาเป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ อาจจะวางอย่างนี้ก็ได้นี่
มึงเอาไปทำอะไรก็ทำเถอะ
อ่า
อ้าว
พ่อพูดแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็เห็นแล้ว
ล้อมันแพงนะ
ไม่แพงเดี๋ยวทำให้เอากลับคืนเดิมได้อยู่แล้ว
เออ แล้วเดี๋ยวมึงไปประตูสี่แล้วมึงจะรู้ว่าบัตรเราเท่าไหร่
พัฒนาเราพัฒนาอยู่แล้วพ่อ
คิดดู
พัฒนาหรือว่านักทำลาย
พัฒนา
เออไปเถอะไป
ทุกคนครับเราได้ปล้นรถพ่อมาหนึ่งคันแล้ว
อ่ะ
แล้วพี่ยิ้มจะใช้ลูกเทนนิสนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งกับรถจักรยานคันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพี่ยิ้มจะเอาลูกเทนนิสไปอยู่ตรงส่วนไหนของรถ
ใส่ตะกร้า
ถูกต้องเอาไปใส่ตะกร้า
อ่ะโอเค ก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ
เนี่ยแล้วก็ขี่ไปขี่มาไอ้สัตว์
<laughs>
มึงมึงบ้าวะเนี่ย
เหมือนมึงเหวออะ
ดีครับมีประกันได้ยังครับพี่
ไม่ไม่สนใจค่ะ
เฮ้ยดูถูกอ่ะนี่ถอดนี่มา ดับแรกนะครับถอดล้อมาก่อนอ่างงเลยถอดล้ออะไรสัตว์มาถึงทำเฮียถอดล้อแล้ว อย่า อย่า อย่า
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้โหเจิดนี่มัน
เฮ้ย
ฉลาดชิบหายเลย
นี่คุณจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะ เดี๋ยวคนอื่นเขาอิจฉานะตัวเฮ้ยเดี๋ยวเอายางอันนั้นเอาทิ้งเหรอ
แน่นอน ทิ้ง
ทิ้งมาเนี่ย
ยางในไม่ต้องใช้โบราณแล้วใครใช้ยางในยุคนี้คือโบราณแล้วทิ้งไป รู้หรือเปล่าว่าพัฒนายุคนี้เขาเป็นยางเรเดียน
อ่าไม่ต้องใช้ยางใน
ถูกต้อง
แล้วทำยังไงต่อ
ถกทิ้งให้หมด
เอาเอาให้หมดเลยเหรอ
ถูกต้อง
ฮะ
ลูกเทนนิสวางนี่
อย่าบอกนะ
แจ่ม โถ่ยอย่างที่ตัวคิดนั่นแหละ
มันจะขับได้มันจะขี่ได้เหรอ
แล้ว
จะไปยังไง
เอ อ ได้สิ วางเลยอันดับแรกวางก่อนเลยนี่นี่
วางเอาวางวางเข้าไปอ่ะวางแล้วก็ยังไงอะ
นี่ มันจะเป็นแบบนี้
เนี่ยนะ
ถูกต้อง
แล้วใส่ทำไม
เอามันก็จะไม่ต้องมียางอะไรไม่ต้องเติมลมตลอดชีวิต
อ๋อ
เจิดสักอย่างนะเว้ย
ค่าลูกเทนนิสเท่าไหร่นะ
ลูกก็แปดสิบบาท
ยางในเส้นเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท แต่ขาดบ่อยไงขาดบ่อยเราซื้อถึงอนาคตไงอันดับแรกเราจะต้องเอาแค่ปีกมันมาใช้
อืม ฮะอย่าบอกนะต้องตัดไอ้ตรงยางนอกด้วยเหรอ
ปีก เฮ้ยเมียนี่ไม่ธรรมดาจริงๆโอเค ลุยเลยครับน้องๆตอนนี้ไม่ใช้กรรไกรอย่างเดียวพอตัดขอบทิ้ง ไปดูภาพสปีดตอนพี่ยิ้มทำเลยดีฝ่าตอนนี้มันตัดยาก สัตว์
อะไรอ่ะ
กลับไม่ได้แล้วนะนี่ สัตว์
ตัดหมดแล้วพ่อ
บอกเลยพ่อเฟี้ยว สวยงาม
เฟี้ยวเงาะไปไหนใครก็ต้องมอง
ถูกต้อง เนี่ยพ่อยังมองแล้วเลย เริ่มมองเห็นไหม
เป็นไงโอ้โหเจิดเจิดมากอะ
เกิด ดูดิ ดูสีดิดูสีเว้ย เก็บมาก่อน
ยิ้ม
นะ
นอนมั่งก็ได้ลูก
ตัวเก็บมาตัวเก็บมา เก็บลูกเทนนิสมาให้เขาเร็ว
ตัว
เร็ว
พ่อไม่มองอย่างเดียวด้วย
เออ
พ่อยิ้มสะแยะที่มุมปากด้วยแล้วก็
เดี๋ยวเขากลับมาจากรับลูกชายเราอ่ะเขาจะต้องภูมิใจ
จะต้องอึ้งในนวัตกรรมใหม่ใช่ไหม
แน่นอน
โอ้ย
นี่เราค่อยๆยัดไปสิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูด้านข้างโคตรเท่นี่นี่นี่
ไทม์แลบไปยัดเลย วิ สัตว์เอ้ย
เริ่มใหม่จ้า เริ่มใหม่จ้า
เฮ้ย ช่วยหน่อย เก็บมาแล้ว
ตัว
ฮะ
พ่อกลับมาเนี่ยเขาคิดว่าตัวก็ยังไม่เสร็จหรอกแม่งหมดอยู่อย่างนี้แหละ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
Meanwhile, in our universe.
นี่ทุกคน
โคตรเท่เลย
เป็นยังไง
โคตรเท่ครับน้องๆน้องๆว่ามันจะขี่ได้ปะ
เฮ้ย ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยขี่ได้ดิ
ปิ้นนิดหนึ่งก็หลุดทั้งแถบแล้ว
เฮ้ยหยาบคาย
เอาไงดีเร็วใส่ให้ให้ทันก่อนพ่อมา
มันต้องขี่ได้ อ่าประกอบเลยนะ
โอเค
เฮ้ยแต่สีมันเด่นมากเลย
แจ๋วเลยถ้าทำสองข้างอะ
อยากได้ลง ฮะ
ถ้าทำหน้าหลังนี่โคตรแจ๋วเลย
เราต้องทดลองก่อน
เออ
ถ้าใช้ดี
อ่ะ
เราจะทำข้างหลังด้วย
แจ๋วเลย
เพราะว่าการทำครั้งนี้มันเสี่ยงกับการที่เราจะต้องเสียของเสียยางเสียหลายอย่าง ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆแล้วก็เราอาจจะต้องถูกประนามเป็นแน่แท้
ใช่แล้วเราต้องทำอย่างความระมัดระวังด้วยอุ้ยตัวมันโคตรแจ๋วเลยอะ
อีดอกติดเบรก
แล้วเราก็ต้องเอาเบรกออก <laughs> แล้วเราก็ไม่สามารถปั่นได้
เฮ้ย
แล้วเราก็ไม่สามารถเบรกได้ด้วย
ได้นี่
พอเบรกปุ๊บ
เฮ้ยพอดีเลย
เฮ้ยจริงเหรอ หมุนดิหมุนดิ
โอ้โห ยังสวยอะ รับประกันงานเนี้ยพ่อชมอีกแล้ว
พอปั่นไปไหนคนก็ต้อง
ใครๆก็มอง
ใครๆก็ทัก
ขันล้อครับจบแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
งานนี้ถ้าไม่ได้เมียนะใส่ไม่เสร็จแน่นอน ดูดู
เอ้ย
โอ้โห
ขออีกทีขออีกที
ดูดูดู อุ้ยสีสันสวยดูจักรยานใหม่ขึ้นมาทันที
เออ
เฮ้ยจะไปบอกพ่อยังไงดีว่าว่าเราประสบความสำเร็จเนี่ย
เฮ้ยพ่อคงเห็นแล้วมั้ง
ฮะ ความสำเร็จเนี่ยเราอย่าไปบอกใครเขา
เหรอ
ให้เขาบอกเราดีกว่าว่าเออ
ให้เขาชมเราบ้างนะ
ใช่
เออ
ไปดูไหมเขียน
เราจุงเราจุงไม่ให้เขาเห็นหน่อยก็ได้
เขียนไปอวดหน่อยดีกว่า เฮ้ยจ๊ะเฮ้ยจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะ อึ้งอึ้ง
อึ้งอึ้ง
มาใกล้ๆสิแล้วกล้องมาแล้ว
พออึ้งพออึ้งไปเลย
ภูมิใจภูมิใจนานๆทำสำเร็จภูมิใจ
นี่พ่อจะร้องไห้แล้วนะ
ดู ลองขี่ดูลองขี่ดู
พ่อว่าไงคะพ่อ
ขับไม่ได้หรอกหลุด
เอ้าพ่อรู้เปล่าวะเนี่ยยิ้มมันตัดยางนอกเละเทะหมดแล้วนะมันจะไม่ได้ได้ยังไง
เออ
พ่อคิดผิดแล้ว
โอ้โหพ่อ
ยิ้ม
นี่ระดับไหน
ถ้าว่างกันนอนให้มันเยอะหน่อยลูก
บันเจิด บันเจิด
เออมันมันอดนอนแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยสมองมันก็เลยเลอะ
เลอะเลอะที่ไหน
ฮะ
นี่คนธรรมดาคิดไม่ได้หรอก
ใช่
การเอากีฬาสองอย่างมาฟิวชั่นกันเนี่ยมันมีใครทำได้บ้าง
เออ
เดี๋ยว มึงพูดถูกคนธรรมดาคิดไม่ได้หรอก
อ่า ไม่ได้หรอก
มันต้องมีตอง
นี่
ต้องมีตอง <laughs> อ่ะ
เทนนิสนะพ่อกีฬาใช้มือ จักรยานกีฬาใช้ขา
เออ
แต่มารวมกันนี่เป็นไงได้ทั้งแขนได้ทั้งขาเลยทีนี้
เออ
เอาไปลองดิ
ภูมิใจ
อย่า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 โม้มากปั่นดิ
พ่อเลยดีฝ่า
มันจะล้มนะ
ไม่ล้ม
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อลองเลยทุกคน
สวยขนาดนี้นะพ่อเป็นคนเปิดสิ
นี่นะ
อ่ะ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 นะอ่ะนะ
เอาละ
ตายหมดแล้ว
เร็วเร็ว เก็บเก็บเดี๋ยวชี้ช่วยพ่อเก็บลูก
โยชิช่วยพ่อหน่อยแล้ว
อายเข้ามา กูบอกแล้ว
พ่อขี่แรง
เยี่ยม
แล้วพ่อจะเลี้ยงได้พ่อ
พ่อกว่าจะเลี้ยงได้นี่นะพ่อไปรับไปเคียเป็นชั่วโมงฝ่าจะงัดยางเข้าได้เนี่ย พ่อขี่สองวินาทีพังเลย
เจ๊
ทุกคนครับพ่อ ทำลายความฝัน ดูหน้าเลย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ดูหน้าเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
นี่ลูกติดตูดเลย
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ไม่ได้ลูกหนู
ไม่ได้ลูก
ด่าพ่อไม่ได้นะ
การ
อย่าง
ลูก
การแสดงการแสดง
นี้ไม่ได้นะลูกนะ
การแสดงโยชิเขาเรียนการแสดงมา
ว่าเป็นไร พ่อทำลายความฝันของพี่ยิ้มไปหมดแล้ว
ลูกทำลายความฝันของเราด้วย
ครับ
ยังไงดีวะเนี่ย
ยังไงดีอะเราจะเลี้ยงใหม่ไหม
เลี้ยงใหม่ไหม
เลี้ยงใหม่ไหมลูก
เออ
เอาวะ
คือพ่อเนี่ยเป็นคนธรรมดา
ค่ะ
ยิ้มบอกถ้าคนธรรมดาจะทำไม่ได้
อ่า
ก็คือจะต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาต้องต้องต้องนิดนิด
ใช่ อ่ะมันต้องมี
มีเชื้อต้อง
มีต้องใช่ใช่ใช่
ยางบิดหมดเลย
เขายัง
อ่ะทุกคนเมื่อกี้คือว่าการทำอ่ะมันนานมากเลยแต่พ่อปั่นไม่ถึงสองวิมันพังเลยอะทุกคนพี่ยิ้มเขาไม่ยอมจริงๆเพราะว่าความพยายามของเขาว่ามันแบบ ยิ่งใหญ่มันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเขาให้เขาเลี้ยงอีกรอบหนึ่งแล้วกันครั้งนี้น่าจะเร็วกว่าเดิมเดี๋ยวมาดูว่านวัตกรรมของเขานะคะว่าจะเป็นยังไงจะขับได้เจ๋งแค่ไหนรอติดตามเลย
เข็นได้แต่ขึ้นไม่ได้
เข็นได้แต่ขึ้นไปปั่นไม่ได้เข็นแบบเท่ๆเฉยๆพ่อ
ใช่ใช่
เข็นให้คนอื่นถาม
ใช่
เอองั้นพ่อเราเข็นไหมคนอื่นถามมา
อืม
อ้าวทำไมไม่ขี่รถล่ะอย่างเงี้ย
อ๋อปั่นอะไรคือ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 เข็นเท่
<laughs> แล้วก็ปั่นให้เขาดูเขาก็ฮากากเลยนะ
เห็นเปล่าล่ะ
เป็นเข้ม เหี้ย
<laughs> เอายังไงดี
กูไม่เคยอายใครขนาดนี้ เก็บ
สัตว์เสียทั้งยางเสียทั้งรถ
ไงพ่อเอาอีกไหม
แต่เขาว่าถ้าเป็นยางมอไซค์วิบากน่าจะใช้ได้
เอาไหมล่ะ
อันรอบหน้าเราตัดใส่มอไซค์วิบากดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
เออ
เอาคลิปนี้ละ
ไม่ได้ อี พี หน้ามาเจอกัน อี พีนี้อาจจะผิดพลาดคนเรานักทดลองนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีใครสำเร็จไปซะทุกคนหรอกสำหรับพี่ยิ้มก็ต้อง <laughs>
เอาอีกเหรอ แต่แววตาคุณสิ้นหวังมากเลยนะ แววตาคุณท้อแท้
สำหรับพี่ยิ้มแล้วครั้งนี้เป็นเพียงบททดสอบ
คุณอย่าร้องไห้สิ
บทชีวิตแม่มันจะนักหนา กรี๊ดเลยครับกรี๊ดเลย
ร้องมาได้เลย คุณกรี๊ดเลยครับ
กรี๊ดเลยครับกรี๊ดออกมา
เอามา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค พอไม่เอาแล้วนู่นกองตุ้มเป๊ะอยู่ตรงโน้นเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะไม่สำเร็จไม่อะไรไม่อะไรเลย
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ใครช่วยใครชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาแล้วกันแล้วใครอยากจะเห็นมันทำได้จริงๆก็
ไอ้สัตว์เด้งต่อหน้าต่อตาบอกมันยาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรสนุกสนุกมันๆฮาๆให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความคลายเครียดนะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะยังมีอยู่นะแล้วก็ Cleo Fiber นะคะลิงก์ด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อืม เก็บค่ะ